บัตรนี้วันที่3เดือนมกราคมพุทธศักราช2,534เป็นวันที่1ครั้งที่1ที่ข้าพเจ้านายพุทธิพัฒน์ปิยคณาเสษขอถาวายเสียงสดท,ทายายพระสูตรพระปะดิษ์และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจาักกวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัตทธรรมมุนีลาชาศสสาสุนันตุสักขโมขัทาง สักเคกาเมจลรูปเปคีริสิคาราตะเถจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัดเถจะคาเมตาลุวะนัคาหาเนเคหวัตถุหิเขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลธาลาวิสาเมยัขาขั้นทัพนาคาติดทันตาสันติเกย่างมูนีวาลาวจานางสาทาวเมสุนันตุธรรมมาสวัณกาโลอายมพทันตาธรรมมสะวัณกาโลอายมพทันตา ธรรมวสสวนากาโลอยัยมพทันตาอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธร,รม,มังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูชยามะอารหังสัมมาสัมพุทโทภพคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาฆาโตภคกาวตาธรมโมธรรมังนามาซามิสุปฏิปันโนภคกวา,าวโตซาวกสร้างโคสร้างคังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธ of ังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังคังสารนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปีสังคังสารนังคัจฉามิ ตาติยมปีพุธทธังสรารนางคฉามิตาติยมปีทำมังสารนางคฉามิตาติยมปีสังคังสารนางคฉามิน <un ez. S 2> ัตถิเมสารนางอัญยังพุทโธเมสารนางวัลังเอเตนะสัจจะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนางอัญยังทมโมเมสารนางวลังเอเตนะสัจจะเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนางอัญยังสังโคเมสารนางวลังเอเตนะสัจเจวเชนะโสธิเมโหนตุสพทาอิติปิโสภคะวาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโลปุลิสาธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุษสานาังพุทธโภะคะวาติ สวาขาโตพัควตาธรมโมสันทิฏธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาิโกปัดจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลลานิโยอนุตตลางปุญญกเขตตังโลกัสาติ